ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบหก ถึง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รถกระบะที่พวกเขาเรียกไม่เข้าเมืองท่าที่ชื่อเอนเซนาดาตามกำหนด สถานที่นั้นเป็นเพียงหน้ากากสำหรับคนโง่ ที่จริงแล้ว พวกเขาขับรถไปที่ขอบหมู่บ้านชาวประมงริมชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของเอนเซนาดายังอยู่ห่างจากเอนเซนาดามากกว่า สิบ หรือ ยี่สิบ กิโลเมตร ก่อนที่รถปิกอัพจะขับเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงคนขับก็จ้องกระจกมองหลัง มองซ้ายขวา กลัวว่าจะถูกตามจึงตั้งใจชะลอความเร็วเพื่อดูว่ารถข้างหลังลดความเร็วลง หรือไม่ ในไม่ช้าเขาพบว่าในขณะที่ความเร็วของเขาช้าลง รถที่อยู่ข้างหลังเขาก็ตามไปทีละคัน และไม่มีใครชะลอความเร็วลงเพราะการชะลอตัวของเขาเองตามสามัญสำนึกในการต่อต้านการติดตามผิวเผินของเขา เขาแน่ใจว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใคร หรือยานพาหนะติดตามเขา จากนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจ และหันรถเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมง เป็นเพียงว่าเขาไม่รู้ว่าตั้งแต่ออกจากสนามบินมีรถมากกว่าหนึ่งโหลวิ่งตามกันในรีเลย์ เมื่อเลี้ยว รถโหลเหล่านี้ทั้งหมดระมัดระวังมากและเขาไม่เห็นเบาะแสใดๆขณะที่เขากำลังลดความเร็ว รถที่ทำหน้าที่ติดตามระยะทางในส่วนนี้ผ่านเขาโดยตรงโดยไม่ลดความเร็วลงเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของเขา และข้างหลังประมาณหนึ่งไมล์ซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร จริงๆแล้วมีรถสำรองคันหนึ่งอยู่นอกสายตาตลอดเวลาโดยบังเอิญตามไปตลอดทางผ่านคำสั่งวิทยุของรถรีเลย์แบบต่อเนื่องที่อยู่ข้างหน้าเนื่องจากรถอะไหล่มักจะมองไม่เห็นอีกฝ่าย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ดังนั้น วันโพจุน จึงใช้รถคันนี้เป็นรถบังคับบัญชาของเขา หลังจากได้ยินว่ารถลดความเร็วลง รถก็หยุดตรงห่างออกไปหนึ่งไมล์ จากนั้นทหารของวังว่านหลงในรถก็ปล่อยดโรนถ่ายภาพทางอากาศระดับไฮเอนที่ผลิตในประเทศทันที ดโรนถ่ายภาพทางอากาศพลเรือนประเภทนี้ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่วังว่านหลงประสบในซีเรีย ก่อนหน้านั้น พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าโดรนในประเทศที่มีราคาไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ สามารถถ่ายภาพทางอากาศเหนือศีรษะของพวกเขาได้ ห้าร้อย เมตร อย่างเงียบๆทำให้พวกเขามองเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ในแบบพาโนรามา เนื่องจากวังว่านหลงอยู่ภายใต้คำสั่งของเย่เฉิน วังว่านหลงได้ซื้อโดรนพลเรือนอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ลำที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ซึ่งบางตัวสามารถพับเก็บในกระเป๋าเสื้อและสามารถถอดออกได้ภายในไม่กี่นาทีหากจำเป็นในเวลานี้พวกมันบินเสียงหึงหึงที่แตกร้าวไปข้างหลังพวกเขาโดยตรงโดรนสี่ใบพัดที่ราวนี้สามารถทะลุขีดจำกัดการขึ้นห้าร้อยเมตรของโรงงานดั้งเดิมและสามารถบินได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปสองหรือสามกิโลเมตรนอกจากนี้แบตเตอรี่ที่ปรับปรุงแล้วยังสามารถให้ความทนทานในการบินอย่างน้อยห้าสิบนาทีและความสามารถในการบินทางอากาศมากกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งและความเร็วของโดรนสามารถไปถึงมากกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงดังนั้นหลังจากที่โดรนบินขึ้นใช้เวลาเพียงนาทีเดียวในการล็อกรถกระบะที่เย่เฉินกำลังนั่งอยู่บนหน้าจอหลังจากนั้นทหารที่รับผิดชอบการถ่ายภาพทางอากาศได้รายงานไปยังวันโพจุนทันทีปรมาจารย์วังตำแหน่งเป้าหมายถูกล็อกและพวกเขาได้เข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงทางด้านขวาของถนนข้างหน้าวันโพจุนพยักหน้าและพูดเบาๆฉันคิดว่านี่เป็นถ้ำของอีกฝั่งหนึ่งส่งพิกัดออกไปให้ทุกคนรีบไปที่หมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งไมล์เพื่อซ่อนแอบล้อมหมู่บ้านชาวประมงไว้และเตรียมปฏิบัติตามแผนของนายเย่นำนกขมิ้นที่ด้านหลังมาด้านอื่นๆเมื่อเห็นว่าลาวโม่ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านชาวประมงที่สุดโทมอเย่เฉินแซงทำเป็นอยากรู้อยากเห็นและถามชายหนุ่มในนักบินร่วมว่าเฮ้เพื่อนเราจะไม่ไปที่เอนเซนาดานั้นหรือเราจะขับนกตัวนี้ได้อย่างไรโดยไม่ขี้ขลาดคุณอยู่ในหมู่บ้านเราชายหนุ่มพูดอย่างไม่ใส่ใจว่ารถของเราน้ำมันหมดหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้มีน้ำมันลักลอบนำเข้าและราคาถูกมาเติมน้ำมันที่นี่แล้วเดินทางต่อตอนนี้อยู่ไม่ไกลจากเอนเซนาดายี่สิบนาทีหลังจากเติมน้ำมันหนึ่งกิโลเมตรหลังจากพูดจบเขาก็ยืดเอวแล้วพูดอย่างสบายสบายว่าโอ้ฉันเล่นไพ่กับมอสสองสามตัวจนกระทั่งบ่ายสามโมงแต่ฉันง่วงมากหลังจากไปรับคุณฉันจะไปหลับสบายหลับให้สบายเมื่อพูดอย่างนั้นรถกระบะก็ขับเข้าไปในสนามหญ้าในชนบทเย่เฉินมองไปที่ลางหงจุนที่อยู่ข้างๆเขาเมื่อเห็นว่าเขาเริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเขายิ้มและพูดว่าพี่ชายอย่ากังวลไปเลยแค่ให้กำลังใจไม่เป็นไรทันทีที่เขาพูดจบรถกระบะก็จอดที่สนามชายฉกรรจ์เจ็ดหรือแปดคนเดินออกจากบ้านอีกหลายหลังรอบสนามผู้คนเหล่านี้ล้วนเป็นชาวเม็กซิกันผิวสีน้ำตาลล้วนมีรอยสักคล้ายคลึงกันบนร่างกายของพวกเขา ของเกรองเท้าหัวแหลมของแก๊สของเกอยู่บนเท้าของเขาและกุญแจสำคัญคือเขาถือปืนพกอยู่ในมือเมื่อเห็นคนเหล่านี้วิ่งไปรอบๆหลังหงจุนถามอย่างประหม่าพวกเขาจะทำอะไรคุณกำลังทำอะไรชายหนุ่มในนักบินผู้ช่วยยิ้มหนีปืนพกจากใต้ที่นั่งชี้ไปที่ลางหงจุนจากนั้นเย่เฉินและพูดอย่างเย็นชาว่าบอกความจริงทั้งหมดมาให้ฉันออกไปจากที่รถยนต์ถ้าแกกล้าวิ่งไปรอบๆฉันจะยิงมันให้ตายทันทีที่พวกเขาพูดจบชายร่างกำยำด้านนอกก็เอื้อมมือออกไปเปิดประตูด้านหลังทั้งสองบานหลังจากนั้นแต่ละคนก็เล็งปืนไปที่เย่เฉินและลางหงจุนในรถตะโกนอะไรบางอย่างที่ตื่นเต้นมากเป็นเพียงว่าเย่เฉินไม่เข้าใจภาษาสเปนและไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดพล่ามเกี่ยวกับอะไรเขาแค่คิดว่าคนพวกนี้น่ารำคาญมากเย่เฉินรีบเอามือลูบหัวของเขาและตะโกนว่าถ้าคุณมีอะไรจะพูดอย่ายิงอย่ายิงคุณแค่ต้องการเงินเหรอผมมีเงินมากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ในกระเป๋าคุณก็ทำได้รับไปซะถ้ามันไม่ได้ผลฉันก็จะมอบกระเป๋าเดินทางให้คุณด้วยชายหนุ่มคำรามอย่างเย็นชาคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรผมขอให้คุณลงจากรถคุณไม่เข้าใจเหรอเย่เฉินรีบพูดว่าฉันเข้าใจฉันเข้าใจพูดจบก็ก้าวลงจากรถทันทีที่เขาลงจากรถชายร่างกำยำสองคนจับเขาไว้ทางซ้ายและขวาจากนั้นผูกข้อมือไว้ข้างหลังด้วยสายไนล่อนกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรสายรัดไนล่อนชนิดนี้มีความแข็งแรงมากในสถานการณ์ปกติถ้ามือและข้อมือของบุคคลถูกมัดในลักษณะนี้ต่อให้ขาดสายผูกเป็นเนื้อจนกระดูกถูกรัดคอก็ไม่สามารถทำให้สายขาดได้ผูกแตกและหัวเข็มขัดของเคเบิลไทชนิดนี้เป็นแบบทางเดียวมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆแต่จะไม่มีวันหลวมดังนั้นกลุ่มอาชญากรเหล่านี้จึงชอบใช้สิ่งนี้เพื่อยับยั้งเหยื่อโดยเฉพาะจากประสบการณ์ของพวกเขาไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากการผูกเนคไทประเภทนี้ได้หลังจากที่มือของเย่เฉินถูกมัดลางหงจุนก็ถูกลากจากรถโดยชายร่างใหญ่สองคนลางหงจุนก็พยายามดิ้นรนเช่นกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งกดเขาลงไปที่พื้นโดยตรงและมัดมือของเขาด้วยสายเคเบิลลางหงจุนกินสิ่งสกปรกเต็มปากอาเจียนติดต่อกันหลายครั้งแล้วพูดเสียงแหบบะทำอะไร คุณลักพาตัวไอ้เลวที่ล้มละลายอย่างฉันเป็นงานที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอบอกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากเสียอาหารชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้านั่งยองยองกับพื้นตบหน้าลางหงจุนด้วยกระบอกปืนและพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่ชายอย่าคิดว่าคุณไร้ประโยชน์อันที่จริงคุณมีประโยชน์มากขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป